สำหรับผู้หญิงที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปนะคะ การคุมกำเนิดบางวิธีก็ไม่ปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะวิธีการคุมกำเนิดที่ต้องใช้ฮอร์โมน เพราะจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ โรคลิ่มเลือดอุดตัน ผู้หญิงอายุ 40 บวกๆยังต้องคุมกำเนิดอยู่ไหม คุมกำเนิดวิธีไหนปลอดภัยและดีที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ มีคำถามจากคุณผู้หญิงนะคะ ส่งเข้ามาปรึกษานะคะว่าดิฉันเนี่ยอายุ 40 กว่าแล้วค่ะ เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยยังจำเป็นต้องคุมกำเนิดอยู่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าจะต้องคุมกำเนิดเนี่ยขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่าควรจะคุมกำเนิดด้วยวิธีไหนที่จะดีเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุด คำถามนี้นะคะ มันก็น่าจะเกิดจากการที่ผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ที่เลข 4 ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประจำเดือนจะเริ่มขาดขาดหายหายจะเริ่มมาไม่ค่อยปกติมาไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วนะคะ ก็เพราะว่า เลข 4 เนี่ยเป็นเลขที่ผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วค่ะ เพราะอายุโดยเฉลี่ยนะคะของผู้หญิงไทยที่เริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 ปี หรืออยู่ในช่วง 45 ไปจนถึง 55 ปีค่ะพอประจำเดือนมันเริ่มมาไม่สม่ำเสมอ ผู้หญิงเลข 4 หลายๆคนก็เลยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะกำลังจะเป็นวัยทอง แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันยังจำเป็นจะต้องคุมกำเนิดอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าประจำเดือนไม่ค่อยมา ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าผู้หญิงแบบไหนนะคะ ที่ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ต้องคุมกำเนิดหรือไม่ได้คุมกำเนิดแล้วจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ 1ก็คือผู้หญิงที่ทำหมันแล้วค่ะการทำหมันเนี่ยเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำหมันแล้วนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆร่วมอีกนะคะ 2นะคะ นั่นก็คือผู้หญิงที่ตัดรังไข่ออกไปแล้วทั้งสองข้าง เมื่อถูกตัดรังไข่ออกไปหมดแล้วทั้งสองข้างนะคะ ก็จะไม่มีการผลิตไข่นะคะ ก็จะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้วค่ะ 3 นั่นก็คือผู้หญิงที่ตัดมดลูกออกไปแล้ว และ 4 นั่นก็คือผู้หญิงที่เป็นวัยทองแล้วค่ะ และส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้หญิงที่เข้าเลข 4 แล้วนะคะ ประจำเดือนก็จะเริ่มมาไม่สม่ำเสมอแล้ว ส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ฉันเป็นวัยทองแล้วหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นวัยทองแล้วเนี่ย มันก็คือไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีเพศสัมพันธ์มันก็คงไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิดแล้วไหม แล้วถ้าประจำเดือนมาแบบมาบ้าง นานๆมาทีอย่างเงี้ย ยังจำเป็นต้องคุมกำเนิดอยู่หรือเปล่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เข้าเลข 4 แล้ว 40 บวกๆแล้วก็ตามนะคะ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้คุมกำเนิด คุณก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะยังสามารถตั้งครรภ์ได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณยังมีประจำเดือนมาอยู่บ้าง เกณฑ์ที่จะบ่งบอกว่าคุณเป็นวัยทองแล้วนะคะ เป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์ที่จะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้วนะคะ เกณฑ์นั่นก็คือคุณอยู่ในช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไป2ก็คือประจำเดือนของคุณนะคะ ขาดหายไปติดต่อกันนานเกิน 12 เดือนหรือ 1 ปี นั่นแสดงว่ารังไข่ของคุณหยุดทำงานอย่างสมบูรณ์แล้ว จะไม่มีการผลิตไข่ จะไม่มีการผลิตฮอร์โมนเพศแล้วนะคะ ก็แสดงว่าคุณเป็นวัยทองอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีเพศสัมพันธ์ คุณก็ไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิดค่ะ เพราะคุณจะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะ อายุถึงจะเข้าเลข 4 แล้วก็ตาม หรือบางคนเนี่ยเลข 40 บวกๆไปแล้วกำลังจะเข้าเลข 5 แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าประจำเดือนของคุณยังมาสม่ำเสมอ ยังมีประจำเดือนอยู่บ้างนะคะ แสดงว่ารังไข่ของคุณยังมีการทำงานอยู่ ยังมีการผลิตฮอร์โมน ยังมีการตกไข่อยู่ ถ้ามีเพศสัมพันธ์คุณก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะสามารถตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องคุมกำเนิดค่ะ ยกเว้นแต่ว่าคุณเข้าเงื่อนไขในข้อ 1 ถึงข้อ 3 นั่นก็คือทำหมันแล้ว หรือ 2 ตัดรังไข่ออกไปทั้ง2ข้างแล้ว หรือ 3 ตัดมดลูกออกไปแล้ว คุณก็จะไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แล้วค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องคุมกำเนิด แล้วถ้าเป็นสาวเลข 4 40 บวกบวก ถ้าจะคุมกำเนิด ควรจะคุมกำเนิดด้วยวิธีไหนที่จะเหมาะสม แล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้หญิงที่อายุเกิน 35 ปีขึ้นไปนะคะ การคุมกำเนิดบางวิธีก็ไม่ปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะวิธีการคุมกำเนิดที่ต้องใช้ฮอร์โมน เพราะจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ โรคลิ่มเลือดอุดตัน โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่สูบบุหรี่ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้สูงขึ้นไปอีก วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมสำหรับสาวๆวัยนี้นะคะ ที่อายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ แม่จ๋าก็ขอแนะนำไว้ 3 วิธีค่ะ วิธีที่1นะคะ นั่นก็คือการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ ถุงยางอนามัยสามารถป้องกันได้ทั้งการตั้งครรภ์แล้วก็สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วย หาซื้อง่าย ราคาก็ไม่แพง และที่ดีก็คือถุงยางอนามัยสามารถใช้ร่วมกับเจลหล่อลื่นได้ เพราะว่าผู้หญิงในวัยนี้นะคะ เลข 4 ขึ้นไปเนี่ย เริ่มเข้าวัยทอง มักจะเจอกับปัญหาช่องคลอดแห้งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้เจลหล่อลื่นช่วย ก็จะทำให้การมีเพศสัมพันธ์นั้นราบรื่นดีมากยิ่งขึ้นค่ะ 2 ก็คือการใช้ห่วงคุมกำเนิดชนิดที่ไม่มีฮอร์โมน หรือเป็นชนิดทองแดงค่ะ เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ใส่ห่วงคุมกำเนิด 1 ครั้งนะคะ สามารถคุมกำเนิดได้นานถึง 10 ปีเลยค่ะ แต่ก็อาจจะมีอาการข้างเคียงบ้างนะคะ เช่นอาการปวดประจำเดือนในช่วงแรกๆของการใส่ห่วงอนามัย และวิธีที่ 3 นั่นก็คือการทำหมันค่ะ การทำหมันนะคะ เป็นวิธีที่เหมาะสมสำหรับสาวๆวัยนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องการมีบุตรแล้วนะคะ และที่ดีก็คือไม่ต้องรับฮอร์โมน ไม่ว่าจากการกินการฉีด ทำครั้งเดียวคุมกำเนิดกันไปถาวรเลยค่ะ และวิธีที่ควรจะเลี่ยงไม่ควรจะใช้สำหรับสาวๆวัยนี้นะคะ ในการคุมกำเนิดก็คือ การกินยาเม็ดคุมกำเนิด การฉีดยาคุม การใช้แผ่นแปะในการคุมกำเนิดค่ะ เพราะทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ มีฮอร์โมนในการคุมกำเนิด ถ้าหากว่าคุณใช้ฮอร์โมนในการคุมกำเนิด โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นฮอร์โมนรวมนะคะ จะทำให้มีประจำเดือนมาทุกเดือน ซึ่งประจำเดือนนี้นะคะ มาจากผลของฮอร์โมนในการคุมกำเนิด ไม่ใช่จากการทำงานของรังไข่ตามธรรมชาติค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นวัยทองแล้วหรือยัง 2. การได้รับฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนรวม และถ้าหากว่าใช้เป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์หรือมะเร็งเต้านม แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคลิ่มเลือดอุดตัน โรคหลอดเลือดและหัวใจ ตามที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงสาวๆเลข 4 ทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าประจำเดือนของคุณจะมาไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าหากว่ายังมีประจำเดือนอยู่บ้าง ประจำเดือนยังไม่ขาดหายไปเลยทีเดียว ติดต่อกันนานเกิน 12 เดือนนะคะ นั่นแสดงว่ารังไข่ของคุณยังทำงานอยู่นะคะ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์ คุณเองก็ยังจำเป็นต้องคุมกำเนิดค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา ทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย